สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ foodtravel.tv นะคะ ในวันนี้เราจะทำเมนูขนมอบนะคะ ที่ทำได้ไม่ยากเลยนะคะนั่นก็คือทาร์ตอัลมอนด์นั่นเองค่ะ เป็นส่วนผสมที่ไม่ยุ่งยากนะคะ และก่อนอื่นเหมือนเช่นเคยไปดูส่วนผสมกันค่ะ ส่วนผสมในเมนูนี้นะคะ มีไข่ไก่4ฟองค่ะอัลมอนด์สไลด์อบนะคะ น้ำตาลทรายแดง แป้งสาลี เกลือ กลิ่นวานิลา และแป้งทาร์ตค่ะ วิธีการทำนะคะก็ง่ายๆค่ะ เริ่มจากใส่เกลือนะคะ ลงในชามผสม ตามด้วยไข่ไก่ค่ะ น้ำตาลทรายแดงนะคะ ทีนี้ก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ตีไข่ไก่ให้แตกนะคะ แล้วก็ให้เป็นเนื้อเนียวกับน้ำตาลทรายแดง ไม่ต้องตีจนขึ้นฟูนะคะ เราแค่ต้องการส่วนผสมที่เข้ากันแค่นั้นนะคะ เติมกลิ่นวานิลาลงไปค่ะ แป้งสาลีนะคะ ค่อยๆเติมทีละนิดค่ะ พอทุกอย่างเริ่มเข้ากันแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่อัลมอนด์สไลด์นะคะ ใส่แค่ครึ่งเดียวนะคะ เดี๋ยวส่วนที่เหลือเนี่ย เราจะต้องตกแต่งหน้าทาร์ตก่อนที่นำเข้าอบค่ะ นี่ก็ผสมให้เข้ากันนะคะ จากนี้นะคะ เราก็จะนำส่วนผสมของครีมตัวนี้นะคะ ตักใส่แป้งทาร์ตและนำเข้าอบนะคะ เตรียมแป้งทาร์ตนะคะ ใส่ถาดรอที่จะนำเข้าเตาอบนะคะ อุณหภูมิที่ใช้อบนะคะ 250 องศานะคะ เดี๋ยวเราจะนำเข้าอบประมาณ 15 นาที สำหรับสูตรแป้งทาร์ตนะคะ คุณผู้ชมก็ไปเปิดดูได้นะคะ เป็นส่วนผสมของการทำพายร่วนนั่นเองนะคะ ก็อบออกมาแล้วจะได้แป้งทาร์ตที่น่ารับประทานแบบนี้ค่ะ โรยอัลมอนด์นะคะ ด้านบน แค่นี้ก็พร้อมอบแล้วนะคะ ครบ 15 นาทีแล้วนะคะ ทีนี้เราจะได้เวลามาดูหน้าตาของทาร์ตอัลมอนด์ของเราค่ะ ออกมาหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ก่อนเสิร์ฟนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมที่จะต้องพักไว้ให้เย็นด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเสิร์ฟร้อนๆแบบนี้เนี่ยรับประทานไม่ได้นะคะ เพราะร้อนเกินไป พักไว้ให้เย็นแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ จัดเสิร์ฟนะคะ ใส่จานแบบนี้ แค่นี้ค่ะเราก็จะได้ทาร์ตอัลมอนด์นะคะ ที่รสชาติอร่อยแน่นอนนะคะ เพราะว่าเราทำด้วยมือของเราเองเลยนะคะ ยังไงถ้าคุณผู้ชมอยากได้สูตรเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็อัตราส่วนที่แน่นอนก็ลองคลิกไปได้นะคะที่ www.foodtravel.tv นะคะ เรามีอัตราส่วนโดยละเอียดให้คุณผู้ชมได้ทำตามค่ะ วันนี้ลาไปก่อนกับครัวตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv ค่ะ